เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนทุกๆคนครับ สวนทุเรียนอุล่าจังหวัดเชียงราย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดติดตามข้อเสนอแนะได้นะพูดคุยกันได้นะครับ สามารถสอบถามกันได้ ประเด็นวันนี้อยากจะพูดคุยในเรื่องของการใช้ตัว ธาตุเสริมนะครับ หรือจุลธาตุนั่นเองนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ชาวสวนทุเรียนจะต้องมีไว้ใช้เลยนะครับ นั่นก็คือแมกนีเซียมนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการเลือกใช้แมกนีเซียมให้มันถูกใจ สำหรับ ผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่อย่างพวกเรานะครับ หลังจากที่ผมทดลองใช้แมกนีเซียมมาอยู่หลายขั้นตอนหลายช่วงหลายระยะแล้วนะครับ สรุป สิ่งขั้นตอนที่ดีที่สุดคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการใช้แมกนีเซียมนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนใช้ในระยะ ของใบเพสลาด ที่กำลังจะเข้าสู่ ใบตันนะครับ ก็คือใบเพสลาดในช่วงของ สีประมาณเขียวๆกลางๆนะครับ เขียวๆกลางๆนะประมาณนี้นะครับ เขียวๆกลางๆแบบนี้ ระยะนี้แนะนำเลยครับให้ใช้แมกนีเซียมนะครับในการที่จะ เพิ่มความเขียวนะครับให้กับต้นทุเรียน เพื่อที่จะให้เป็นใบเขียว ดำมันเงานะครับ แล้วก็ สู้แสงสู้แดด และที่สำคัญคือเป็นหน้าที่ในการผลิตอาหาร ทำไมผมถึงแนะนำว่าต้องใช้ในช่วงของใบเพสลาที่กำลังจะเข้าสู่ใบตันนะครับ เหตุผลก็คือว่าที่ผมทราบข้อมูลมาแล้วก็ทดลองมานะครับ ใช้มาเนี่ย แมกนีเซียมเนี่ยนะครับเขาทำให้ต้นทุเรียน ใบเขียวใบเข้มก็จริงนะครับ แต่ ในการ ทำให้เกิดใบเขียวใบเข้มนั้น เขาเหมือนมีลักษณะการไป ชะลอการเจริญเติบโตของใบนะครับ คือไปเร่งแก่นั่นเองนะครับ แมกนีเซียมคือไปเร่งแก่ สมมุติว่าใบแค่นี้เห็นไหมครับ ใบของเราเนี่ยเป็นใบทุเรียนใบอ่อนเนี่ยใบเล็กประมาณนี้แล้วเรา เร่ง แมกนีเซียมเลยเนี่ย เขาก็จะแก่จะเขียว แล้วก็ใบจะขนาดนี้นะ ซึ่งใบขนาดนี้ถ้าเป็นใบอ่อนเนี่ยเขาสามารถขยายขึ้นเป็นใบใหญ่มากขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้กำลังเป็นใบเพสลาดนะครับ จริงๆเพนี้ยังอ่อนๆอยู่นะครับเนาะ ถ้าเพแก่ๆก็จะสีเข้มๆหน่อยนะครับ สีเข้มๆหน่อยก็ประมาณนี้นี่ครับสีประมาณนี้นะครับ แบบนี้แหละย้ำแมกนีเซียมเข้าไปเลยนะครับ คือใบเขาจะไม่ขยายแล้วแต่เราจะได้เขียวมานะแต่ถ้าเราฉีดแมกนีเซียมในระยะใบ เท่าไหนนะครับ ใบของทุเรียนก็จะมีระยะแค่นั้นนะครับจะไม่ค่อยโตนะครับจะไม่ค่อยโตเพราะว่ามันเหมือนกับการไปหยุดการเจริญเติบโตนะครับการขยายเซลล์ของใบทุเรียนนะแต่ถามว่าเราได้อะไรครับเราได้ความเขียวเราได้ความสดชื่นนะครับการที่เร่งรัดในเรื่องของใบทำให้เขา เขาเรียกว่าทำให้เขา เขียวเต็มที่หรือใบตันเต็มที่นั่นแหละนะครับ มาดูอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นนึงก็คือต้น มูซันคิงนะครับ เป็นต้นที่บอกได้เลยว่า ใช้แมกนีเซียมในระยะที่ถูกต้องมากนะครับก็คือระยะใบเพสลาดเข้าแก่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉีดพ่นแมกนีเซียมเข้าไป เนาะ คือเขียวมันสวยเลยนะครับเขียวเงาสวยมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเขียวสวยนะครับ คือแบบ มันเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำพี่ๆมือใหม่ทุกๆคน ที่ ยังไม่รู้ว่าจะใช้แมกนีเซียมในระยะไหนนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับแล้วแมกนีเซียมเนี่ยผมแนะนำทั้งวิธีการฉีดพ่นแล้วก็สามารถที่จะ ลดลงดินหรือ โรยลงดินได้นะครับตัวแมกนีเซียมเนี่ย มีทั้งแบบ ใช้โรยได้นะครับแล้วก็ใช้แบบฉีดพ่นได้เนาะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆเพื่อนๆกันแล้วกันนะ ถ้าอยากได้ใบทุเรียนเขียวๆนะครับ แนะนำเลยนะครับฉีดพ่นช่วงนี้ฮะ เนี่ย ช่วงใบเพที่กำลังจะแก่แบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวเขาก็จะ เขียวมันเงางามเองนะครับ ทดลองดูได้ครับเกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขครับ